โอ้ทางนั้นยังบ่แล้วเข่าอยู่เนาะยังปานเข่าตึมๆอยู่นะ
มาเราแวบได้เสียดายเด้เนาะบุญ
เอาวะบ่ได้แวลาวพี่น้องเราบ่อยู่มื้อนี้กะ
เอาแม่ ต่อกันเลย
โอ้ยเนาะก็อยากได้อยู่แหน่มันน่ะเห็นแล้วผมมีเงินเอา
ดอกบอลมันเราได้เฮ็ดใบตะดินให้พร้อม
โอ้
120,000เพิ่นว่า
ใบขอบทองเรียบร้อย
เปิดภาพขึ้นมาก็ อยู่ ปลายลักเสาไฟฟ้าพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเขาอ้ายเพิ่นก็ ดึงแต่เช้าอยู่ซั่นมื้อนี้ แต่ว่าสิแล้วมื้อนี้คือเราว่าอยู่บ่จัก ป๊อเบิ่งนี่น้องแววตา
ฮะ
ลักตีนยุดยุดยุดเบิ่งนี่เพิ่นตีนนะ
คือเป็นตาย้านแท้เนาะ
ป๊อโธ่
อืม
เนาะ
รักคือควายแฮงแน่
อันนี้ว่ะ ลักตีนเมื่อน
มันคือตีแฮงแท้เนาะ
พอเพิ่นอยากเอาแพงเนาะ โดยเอ้าสบายดีเด้อ
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดย นี่กะ บ่าวเวียดยังนำขึ้นมาลางพี่น้องเนาะเพิ่นมีเวียก พาสาวันเพิ่นไปกินทานน้ำพี่น้องเสีย
พี่น้องเสียชีวิตเนาะ
แล้วก็สิขี่จักรเรียนมาหลังเพิ่นก็เลยมากับ น้องแววตาเนาะ
แต่ว่าเสาไฟน่ะติ
ตีเนื่อนๆอยู่อุ้ยแต่ย่านเลย
แม่นๆแต่ย้านเด้
เพิ่นกินข้าวกินหยังแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นว่าคือแพงแท้บ่ต้าว่าซั่นค่าไฟ
แม่นเลย
กะ
แม่นเลย
กะทั้งเบิดทั้งมวลกับบ่ต้าจ่ายว่านี่นะ 36,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ก็แพงอยู่สำหรับเฮานะ บ่แพงสำหรับผู้เพิ่นขึ้นแหละเด้ว่าปุ๊บมาปั๊บเลยเนาะ <laughs> สวัสดิ์แห่งคักบ่ใช่คนหมวกกันน็อก
มาบ่ถามก็เรียแท้เลยนี่
เนาะ
สบายดีสบายดี
<laughs> โดย
โอ้ยทางกันยาก
แบบเห็นแชทเตือนเลยเนาะ
ทางกันยาก
บ้านใดก็ไป
บ้านพนโดก
คนดุคนม่วง
เกิดมายังบ่เคยเห็นเลย
ไปโดดโอ้ยบ่ได้เลย
เป็นอะไร
นั่งปูดปูดอยู่
เนาะ
เหลือใจเด้
ว่าพื้นนกพื้นหนูโอ้ย
อ
อันอยู่เบาลี่แล้วนี่
ทำดูบอลี่เนาะ
เฮ้ยยังบ่ทันแล้วบ่
โอ้ยกำลังจอดรถเมื่อกี้นี่พากันนั่งกินมีกินยัง
มีกินเบิดป้าเลย
กินมันป้าหิวเขา
จมท้องไว้ช่วยกินขนมน้องแววตาอยู่
ทางนี้ก่อนเนาะ นี่
เด็กมืดบ่
เปิดให้กล่องให้น้องแววตา
ยังแล้ว
ห่างมาฮอดนี่มา ขอบใจละลาย โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นก่อน
ลงเสร็จโอ้ยเสร็จเดียว
สองเด้เส้นหนึ่งเพิ่นกำลังตึงอยู่หั่น
งั้นให้นุ่มบ่ได้มาบ่จ้ะ
บ่ติเพิ่นอยู่เทือนเพิ่นบ่ติ
โอ้ยก็เหมือนกันว่า
กุบหมวกก็ไม่ใช่เนาะพอโท ไฟปิดไว้หรือเปล่าอ้ายเนี่ย ยังอยู่ <laughs> ลอยแท้วะ โอ้หรือว่าบัตรเฮาสิต่อพุ่นบ่ โอ้ เบิ่ง สดๆร้อนๆน้ำกันเลยพี่น้องอันนี้น่ะสายจักมินก็จะว่าน่ะ เบิ่ง สาย25พี่น้องเนาะ สายน้ำเบอร์25นี่ เบอร์25 0.6เดี๋ยวบ่แม่นลวดทองแดง โอ้ตึงไปที่ละเส้น เอ๊บ โอ้หนักเลยบัดน้ำขึ้นเลย เพิ่นซอยกัน4คน ลมพี่น้องมื้อนี้เนาะ รักเสาไฟเพื่อนหยุด แล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ <laughs> พากันกินข้าวแล้วบ่ ยังอยู่ โอ้สาวต้าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะกินซั่น โอ้จำคนสองคนนี่ดึงบ่แพ้ดอกเนาะ ครับเอาต่อไม้เป็นนะ เป็นแห้ง โอ้เพิ่นนั่น เพิ่นดึงไปไว้ก่อนแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นไล่เข่งน้ำหลัง เพิ่นไล่เข่งน้ำหลัง เส้นลวดมันนี่ซ้ำบ่นี่ เส้นลวดมันซ้ำบ่นี่
ไงนะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ โอ้ อันนั่นน่ะแต่เพิ่นพันกันหลายอันเนาะ
เจ็ดนั่น
7อัน โอ้
อ๋อก็เห็นแล้วเอาก็ได้
<laughs> คือว่าโอเคเด้อพี่น้องเนาะเส้นลวดใหญ่จำนี่ พันกัน7เส้น โอเคอยู่นี่1 2 3 4 5 6นี่6เอาไปแล้วเส้นหนึ่งแสดงว่า ใหญ่น้อยก็ซ้ำนี่แหละ ตัวเส้นมันน่ะ
เอาหาก็เห็นระบาดเพื่อนเนาะ เคยเห็นแล้ว
แดด ว่าแต่ข่อยคือมามืดแท้บัด
มันย้อนแสงเนาะ
บรรยากาศบ่ค่อยงามปานใด
อันนี้เพิ่นสิลงจากต้นนี้ไปพูดมันนี่มันลงนึงนี่ โอ้โห
เวลาเพิ่นลงกันเนาะ ยอมรับว่าเพิ่นเก่งเด้เพิ่นบ่ย้านความสูง ขึ้นไปแล้วเนาะ
ลักเสาไฟตีเมือนดิ
รักษาไฟก็ตีอยู่
ตรูตรูลงมาคือขึ้นต้นพร้าวบ่แห้งเนาะ
ยังถุงขาดอยู่ค่ะ เป็นไรตะลุตะลุลงไง โอ้บอกขออนุญาตนะเอาเป็นขีบเลยเนาะ
โอ้ยจวดจ้าดีเนาะนี่
แต่ว่าของเสียงแห้ง
ยังว่าดีแต่เพิ่นบ่ตูดลงขึ้นต้นพร้าวนี่ว่ะ ไหลตาดลงขึ้นต้นพร้าวแห้งเนาะ เสาไฟฟ้ามีหูเนาะ เบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาเอ็มร้อยให้เพิ่นก่อน เติมพลังก่อน ก่อนพี่น้องเนาะ เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ
ขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวใช้อีกผู้หนึ่งเด้
พี่เอารถพี่
ฮะอย่าพูดบ่ <laughs> เพื่อที่ ฮอดพูดยังอีกจักลักนี่เบิ่งยังอีก1 2 3 4อีก4ลัก
โอ้แสดงว่าเพื่อนเรานุ่มเพิ่นนี่ไม่ได้นักได้หน่อย
เก้าบ่หรอ
หนึ่ง มุมมันพุ่นเดียวเนาะ
แวกไปหัน เรือจำนับจากทางเลย
3 4 5 6 7 8 9 10พุ่นนะ
เก้าลัก10ลัก
พี่ได้บอดดอกเพิ่นน่ะเนาะ
จังสิแพ้มัน
ไอ้ดอกผู้ดึงมีคนกล้ามอยู่เนาะ
ฉันบ่แพ้เพิ่นแท้
เองไม่เว้าแล้วเนาะ ยาว
อ่ะเอาไว้ให้ผู้นั้น
น้อยอยู่แต่นักเด้นี่
โอ้ มันเป็นแห้งมันเป็นแห้งอัน ดึงทวงแล้วบัดนี้
เบิ่งวิธีเพิ่นนี่ก่อนมันเพื่อข่อยได้เป็นสร้างไฟฟ้า
ต่อตัวนั้นบ่แพ้บ่ต่อตัวนั้นเนาะ ต่อน้อยนะ
ตัวน้อยนั่นเดียวบ่ได้บ่
ฮะ
เนาะตัวน้อยเดียวได้บ่จักมันสิชื่อกว่าข่อยว่า
โอ้ น้อยน้อยกับเวลาเพิ่นย้อนที่นี่ปะโถน่าคึก
ลงนี่เนาะ บ่ลงเราเกี่ยวไว้แล้วบ่ต้มไฟข่อยนี่วะ
ยังว่า
ลงเข้าไปให้แล้วก่อน
ถามด้วยเตรียมบ่ต้มไก่โอ้ยแน่นอยู่นะ แน่นอยู่นี่กะ
กินข้าวมาเบิดแล้วบ่อ้าย กินแล้วข้าวนะ
หากำลังขึ้นผ่านมา1 2 3 4พี่น้องเนาะ เริ่มรักที่ห้า เริ่มรักที่ห้า พาป้าอ้อยไปนี่บัด ยอมแต่ว่า บ่ทันงับไผแล้ว เรือบัดเพิ่นสิต่อเข้าพุ่นแล้วเนาะ
รอบแล้วเนาะ
อ๋อถือว่า บ่น้อยเนาะน้องเวลาเนาะ
ยังนำอันนี้นะ คืออันนี้อิหยังอันนี้สายไฟเนาะอันนี้ก็ได้ โอ้บ่ได้ฮู้ว่าเป็นสายไฟเลยนี่
ตัวนี้นะชุดดึงเอาเฮือนบัดนี้ตัวนี้
โอ้สายน้อยเนาะตัวดึงเข้าเรือน
แม่น ถ้าดึงเอาเฮือนนี่สิบ่นี่ปานใด
นี่ยังนิ่งตัวนี้เนาะตัวนิ่งเลย
แม่น ถ้าเฮาเอาสายใหญ่ชี้เข้าเฮือนเลยนี่มันอันตรายบ่อ้าย ถ้าเฮาเอาสายใหญ่ชี้เข้าเฮือนเลยอันตรายบ่
โอ้แต่ว่าสายใหญ่เพิ่นแพงเนาะ
แม่น แต่ว่าเห็นน้ำเฮือนน้ำหยังก็ประมาณนี้นะมีแต่เอาสายน้อยไปสินะไปตัวเข้าเฮือน
แม่น สายใหญ่เพิ่นบ่ได้เอาเข้าเนาะมีแต่สายน้อย
ซ้ายอันนี้ตัวนะซ้ายหน่อยซ้ายใหญ่ตัวนี้ซ้ายหน่อยเบอร์10
อืม
แลเอาไว้ดึงเข้าเฮือนหัน
บ่ซ้ายอันนั้น
ฮะ
มาปอกอันมัดเสือ
โอ้ตัวนี้ได้
เออ
เบิ่งหาเบอร์ใหญ่เพิ่น ปลายลวด
หนึ่งสองห้า
โอ้พี่น้องเนาะนี่ โอ้ยซ้ำสิเลนนะไผนี่
เนาะบ่ก็หลายเส้นอยู่ลวดก็ได้
แม่ ซ้ำสิเลน ถือว่าเจ้าอันเดินไปอันไหวชุดแล้วเหรอวะ
ใช่นะ ฮอดเช้าเลย
เอายังเสียไปอีกอันนึง
เขาเฮียน
เนาะ บืนรักตัวนี้บาทนี่
เฮียว่าเฮียงอนะ
ใช่ บอกเพิ่นแล้วว่านี่
บอกแล้วเฮียงอไหน
โดยเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเพิ่มเติมอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าโอเคว่าซั่น
เดี๋ยว
บอกเพิ่นแล้ว
นี่เขาห้องว่ายังหายเลย
อันนี้แล้วพากันอ่านบ่เป็นนะแล้วเขียนแล้วใดดีอันนี้วะ
สมมุติว่าสิ
ล่องบุรีล่างบุรี
ล่างบุรี
อันนี้น่ะมันเป็นหินบ่นี่เนาะ
เป็นหินแน่เนาะนี่ แม่น เป็นหินนะ
หินเคลือบ
คล้ายๆคือโกยอย่างนั้นนะ
กันสนิม แบบว่าเพิ่นกันไผกันหยังหัวกันไผแล่นแล้ว
คักกะลีเนาะ
ไปเอาให้เพิ่นไป เนาะ
ว่าเรื่องครับ
<laughs> มากะบ้า หัวเข้า <laughs> บ่เวียดยังไปคุ้มตะนุ่มให้ตะนุ่มต้มไก่อยู่
สิได้ต้มไก่อยู่บ่
ตะนุ่มต้มไก่เพิ่นว่า
เราไปอยู่เรือนเนาะเนาะ
ลองแวบนี่
ตอนเพิ่นอยู่เรือนเนาะ ย้อนแต่เพิ่นขึ้นนี่แล้ว
หวยจะว่าฮอดจัก6 เมตรจากหน้าดินขึ้นไปนี่ ฮอดเนาะ
ข่อยแนมขึ้นเลยข่อยเหลื่อมตา โอ้โธ่เนาะแต่ว่าไฟนี่บ่ได้ปิดบ่ได้งับแม่นบ่
ยัง
ยัง
ป๊า
บัดเพิ่นนั่นที่เดียว
ข้ามทางมาแดงก่อน
โหไปงับประชันนี่ชาวบ้านให้เป็นเถวแล้ว เนาะผู้ใดมีตู้แช่ปลาทูเน่าเบิด
ได้เครื่องเนาะ
<laughs> ปลาทูเน่าที่เพิ่นให้หัวเนาะ
เปิดบ้านได้เราไปงับไฟอ่ะ
บอกของสีแล้วจะไปสีเข่า
เออ
<laughs> ถ้าคือจากระยะสมมติว่า จากระยะ ชำเฮือนเสาอันชำเสาหน้าเฮือนเสาต้าดึงเขาเฮือนซื่อนี่ประมาณจักพันเนี่ย
เฮ็ดได้ปะ
เวลาเพิ่น
โด
ความไกลนะ
ย นี่แหละนี่จากนั้นภาคทางชาวต้าดึงเขาเฮือนรถที่นะ บ่ได้ดึงบ่ได้ไล่ร่วมดึงถอกดึงซ้ายใช่ได้เขาดึงเขาเฮือนปุ๊บรถที่นะ
ประมาณ30นี่แหละ
เนาะแต่เพิ่นขึ้นนี่แหละข่อยเบิ่งแน่
เชื่อเด้
บ่ได้สิเชือกมัดบ่
เขาจะขึ้นไปมัดเทิงเบิ่ง
อ๋อ
มันจึง
ยังบ่ทำมันว่า รักนั่นเครือข่ายเพิ่น
แม่นเนาะ
รักเครือข่ายเพิ่นนี่ป้าโธ่ เอาแล้วแต่ยังน้อยขึ้นไปโดดน้ำอยู่ปลายไม้นี่ห้อย
ม่วนซะเด้อติ
<laughs> ม่วนเดี๋ยวนี้กะ
ทำหน่อยเนาะเอิกแดงนะ
เดี๋ยวนี้จะไปหาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ลงมาพิธากันจ้าเอ้ย
ถ้าว่าหลายตรูตรูดมากะป้าโตสงบาทเบิดข่อยว่า
แค่นน้อยนึง
ไว้เติบก็เราขึ้น
ป้าเลย
อันนี้
ลักมันจนตีงู
ว้าวเป็นอย่างว่าคือว่าเสาดินอยู่คือติ่งเนาะ
โอ้เสาดินกับสายไฟนะขนัก
ทางเทิง
แถบโตคนอีก
แต่ทางลุ่มถ้าจะขึ้นทางลุ่มนี่มันบ่ติทางเทิงมันเป็นกลางเนาะ
เซฟตี้แล้วบัด
โอ้ยเหลือ เนี่ยบ่ได้ข่อยเหลื่อมตา
โอ้เชือกที่เพิ่นอันนี้นี่แม่นเชือก
เสือเอาตัวนี้ขึ้น
เชือกปอนะเบิ่ง เชือกปอป้าน
แล้วก็ตู้ป้าตอนนี้เกิดได้เนาะอันนี้
แพงบ่แพงก็เบิ่งเอาตอนเพิ่นขึ้นนี่แหละพี่น้อง
ความยากจังไดดิ ความยากความบ่
FC เพิ่นว่าคือแพงแท้ FC เพิ่นว่า
ดึงบ่นี่ดึงให้เพิ่นบ่
ใครเจ้าสิถึงเปรียหัวต้องยองต้องยองขึ้นมา
คือสะพายก็ยังยากพอแฮงแล้วเนาะ
บัดเพิ่นตึงนี่แหล้วบัด
มันก็หนักเนาะสายไฟบ่แม่นของเบาๆ ห่วงกับลมอีกวันนี้
โอ้ทางนั้นยังบ่แล้วเข่าอยู่เนาะยังปานเข่าตึมๆอยู่นะ
มาเราเฮือนเพิ่นสิได้เด้เนาะเบิ่งเลย
เอาวะบ่ได้เวลาพี่น้องเราบ่อยู่มื้อนี้ก็
มาเป็นเลดี้เลย
แบบตอนนี้ยังบ่ได้มีกระแสไฟฟ้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ได้ใส่ ถุงหมวกถุงมือยัง
พอเพิ่นนิ่งไว้ซื่อเนาะ
แม่นๆเดินซ้าย
เดินสายไว้ซื่อ
เดินซ้าย เดี๋ยว ออต้าสิโทรบอกเพิ่นเพิ่มเติมอยู่กวนไฟนะ เพิ่นขอดซะก่อนได้ ออต้าคิดว่าเพิ่น ลอกใช่นั่นแหละเพิ่นมัดเอา ตัวนี้บาดนี้ ตอนเป็นโค่นนี่ห้อยว่านักสำนึง ตอนดึงเป็นทรายที่นี่ห้อย มันเป็นนั่นน้ำหนักแห้งดึงทวงแล้วบาดนี่ จากที่ประสบการณ์ซาอ้ายก็เฮ็ดนี่สายไพ่นี่10 ปีนี่บ่เป็นหยังเชื่อบ่ทำนี่
นี่ปะ
โดย
เอาแล้วไปปล่อยเพื่อนสาวต้าไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ถือว่าบ่ค่อยมีปัญหาเนาะ ฮะถ้าจังใดก็โอเคสู้ๆเด้อ และเดี๋ยวไปเอื้อนสาวต้าเพิ่นก่อน ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะทางนั้นได้กิน อ๋อดึงแล้วพุ่น เอิด
ใส่สายกวนเนาะกวนๆเอา
อ๋อบัดนั้นสิดึงคนสองคน
นี่พอย่อแต่อันลักเสามันก็พอแล้ว มันมี
เอิด โอ้ ตกติเลนตกติเลนอยู่ <laughs> ตรงนี้น้องเอตาขันใส่อันว่าต่อเลย ใส่ต่อปั๊มขย่างขย่างอยู่
คือต่อ คนบอกคือคนบอกได้
โอ้ยทำบ่เกี้ยวบ่หิงให้ต่อคักมันบ่อยู่หรอก เนี่ยอยู่ให้ต่อไม่ใหญ่เนาะ <laughs> ไปพี่น้องเนาะไปเฮือนนะสตาร์บอนุ่มเพิ่นก่อน โอเคพี่น้องตัดภาพมานี่เนาะหยิบมาปลุกเฮือนบ่
โอ้ยมาส่อมไว้เด้อ
<laughs> เดี๋ยวมาปลุกเฮือนเนี่ยนะเนาะ
แต่ว่ามีคนสนใจวะ
โอ้ยจะขายป่ะฮะ
ขาย
เท่าไรก็ดินตอนนี้
ฮะ
เท่าไรก็
ได้บ่
เลย
เอาคนขายรถ120,000
120,000จักแมตคูณจักแมตนะ
งานนี้โมเมนตาวบ่บ่จื้อแค่นี้แหละไปหันแหละ
โอ้แต่ยาวไปพูดเนาะ
ไปชุดหัวพุ่นแหละชุดหัวชุดเจ้า
พอปานเดียว
เอาไหมต่อกันเลย
โอ้ยนกก็อยากได้อยู่เนี่ยมันนะเห็นแล้วผมมีเงินเอา
ดอกบอลมันโลได้เฮ็ดใบตะดินให้พร้อม
โอ้
120,000เพิ่นว่า
ใบขอบทองเรียบร้อย
โอ้ ใครมีเงินก็พอซื้อได้แคมทางอีก
มัน
แม่
ถ้ามันเถิงกว่านี้มันเจริญกว่านี้มันสิบ่ได้เลยได้
อย่ามันราคาขึ้น
เนาะ
มันขึ้นได้
โอ้หมากกันนี่
คันเฮาได้เฮ็ดไปแล้วมันก็อันนั้นได้
แม่น
บ่เรื่องดินเรื่องดอนน้ำมือแห้งๆเนาะ
แม่น
น้ำมือยังเป็นราคา
น้ำมือมันขึ้นได้
ผู้ใดมีเงินพอเอาอยู่พี่น้องหม้อเจาะอยู่ความแคมทาง
เพราะมัน บ้านเฮือนมันอยู่หลายเลยเด้
แม่นเริ่มออกมาเด้เนาะ
มันบ่แม่นป่าเลยเด้ มันอย่าว่ามีไฟมีฟืนมีไฟหมดแล้วนี่จอน้ำก็ลงไป เอาอยู่ผู้เดียวบ่เหงานะมันมีหมดเลยเด้
แม่นแม่นบ่ยากแท้บัดนี้
แคมทางเสียมันสบาย
มันเป็นบ้านคนเลยเนี่ยออกไปนี่ก็500เมตรนึงออกทางใหญ่
มันสบายเลย
อ่า
เนาะ
ราคา
เอาไหมเอาบนขายรถได้นี่นะ
<laughs> รอให้ถือกันเลขรางวัลที่หนึ่งก่อน
เอ้ยเนาะ
ได้อยู่
แสนหนึ่ง
มันเป็น
ได้อยู่
ได้อยู่
วาสนาแล้วมันสิบ่ได้ราคานี่ก็มันนะ
120,000พี่น้องเนาะแต่ว่า
อันโตดินน้องมูนี่ก็ดินเจ้าคือกันละวะ
ตัวใดก็
นี่แหละ ตัวดินคนละเจ้าบ่
บ่คนละเจ้า
โอ้
ตัวนี้มันออกขอบต้องแล้ว
โอ้
โอ้ของเจ้าเห็นได้
มีแต่ว่าไผซื้อมีแต่โอนให้เลย
ไปซื้อมันโอนเลย แต่ว่าสิเอาดีจักว่าเพิ่นรุดให้อยู่แล้วจักใบเท่าใบยัง
ว่าบอลมันลดได้หั่นใด
เราบอลมันเลยดิ
คันรุดก็ต้องไปแล่นเองแล่นโอนเองเลยได้อยู่ ว่าเพื่อเช้าเพื่อแล่นหั่นแหละ
ผู้ดีงามอะดีกะแสนหนึงนะผู้ดีงาม
แต่ว่าเพิ่นโต
เอา 100,000ก็ต้องได้ไปแล่นเอง
ทำ
ในบ้านจะรับผิดชอบเองแต่ว่า 120,000ก็เฮ็ดให้หมดเจ้ามีในนางสาวไปขอบทองโลดจะมาสร้างเอง
เข้ามาเล่น คือสิแพงเนาะ
ถือว่าเพิ่นก็ไล่เพื่อแล่น
ไล่เบิดเลยเนาะว่าแล้วกัน
ไล่เบิด เอาพี่น้องเนาะมีเงินจะมาล้มกันกับเพิ่น
ลงเฮ็ดเวียก
<laughs> มีเงินจะมาล้มกัน ว้าย โคน คือตื่นกินน้ำหอมวะ ลาบเป็ดบ่เนาะ <laughs> โอ้โหเนาะโดยสบายดีสบายดี โอ้ขัวหมูพี่น้องเนาะ คักแล้วคักแล้ว โอ้ได้คักหรือบัดเนาะ
โอ้ยจะเบิ่งเนี่ยมันสิขาดไปแล้ว
หืม ที่ขาดก็ทำแกนมันแล้วบ่เป็นหยัง ได้อยู่
เอาอันนั้นดามมาก็ได้
เจ้าจับเบิ่งเนี่ยแบบหวาดเสียวครับ
ตอกไม้ดาม
อันใด
แล้วบอลมัน
เฮ็ดกินหยังบ่เนาะ
ปูนแล้ว
นี่นะ
ปูนยอดเดียวได้เลยเนี่ย
นี่นะ
โอ้ละโอ้
บ่เนาะมาเยี่ยม
เอ้ยเนาะ
สูงมาพี่อีก
เอามันดามเอา
ดามเมาเพิ่นว่า
ตามเอาหับส่งแต่ว่าได้กว่า
เอา
แข็งนี่ได้ไหม
มันเป็นไม้หยังก็
ก็จะคือไม่ประดง
จังว่า ไม่ประดงบ่แข็งปานนี้นะขอยย่านเป็นไม้ก็เป็นไม้
เปื่อยเลือดบ่ ไม่เปื่อยบ่
แต่ไม่เปื่อยคืออยู่ ก็ไม่เปื่อยมันมักเป็นอันนี้
อืม
ว่าเสานี่เรียบร้อย
แต่กันนี่
เบิ่ง
นี่
เบิ่งให้เด็กจักไม่เปื่อยบ่ไม่เปื่อย นี่น่ะไม่เปื่อยเลย เนี่ย
แต่ว่าสิโตมีบ่มองโตคือบ่เห็นห้อยโต
เบิ่งไม่เปื่อย บ่เราได้เช่าอันชื่อเลยบัดนี้มีแต่ว่าญาติมันนี่ก็ดามเอาหรอ เอาลงนี่เนาะ พูดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะโอเคซั่นสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เอาไว้พบ ไปพ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปมื้อนี้ก็ดึงไฟเนาะดึงไฟฟ้า เข้าบ้านเข้าเฮือน สาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะก็ถือว่า ดึงมาได้หาลักแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังรอๆมาพี่แหละ จังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย